1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10นับกี่ที นับกี่ที
Okay, are you ready?
Yes!
Are you ready?
Yes!
กอดอกตัวตรง วันนี้คุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆดูหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่อง ลิงน้อยซ่าไม่ชอบแกล้งเพื่อนแล้วนะคะ ตั้งใจฟังให้ดี ตั้งใจดูให้ดีนะคะ เด็กๆค่ะ ฟังคุณครู
ลิงน้อยซ่าไม่ชอบแกล้งเพื่อนแล้ว ซ่าชอบเล่นสนุกและชอบแกล้งเพื่อนเพื่อนมากๆเลย ซ่าเห็นปุยกำลังเก็บแครอทอยู่ในสวน ซ่าแอบย่องไปข้างหลัง แล้วกระโดดออกมาจ๊ะเอ๋ ปุยตกใจจนแครอทหล่นกระจาย ปุยหน้าเศร้า และพูดว่า ซ่า อย่าแกล้งกันแบบนี้สิ อีกวันหนึ่งซ่าเห็นเต่าน้อยนิ่มกำลังเดินช้าๆไปริมบึง ซ่ารีบวิ่งไปแอบ แล้วเอาใบไม้มาบังทางเดิน นิ่มสะดุดใบไม้เกือบหกล้มนิ่มมองซ่าด้วยสายตาไม่พอใจ ซ่า ทำไมต้องแกล้งนิ่มด้วย ซ่าคิดว่าการแกล้งเพื่อนเป็นเรื่องสนุก แต่เพื่อนเพื่อนกลับไม่สนุกด้วยเลย วันหนึ่งซ่าอยากชวนเพื่อนเพื่อนมาเล่นด้วยแต่ไม่มีใครอยากเล่นกับซ่าเลย เพราะกลัวจะโดนแกล้ง ซ่ารู้สึกเหงาและเสียใจ ซ่าคิดได้ว่าการแกล้งเพื่อนทำให้เพื่อนไม่ชอบ ซ่าตัดสินใจไปขอโทษปุยและนิ่ม ซ่าขอโทษนะ ซ่าจะไม่แกล้งพวกเธออีกแล้ว ตั้งแต่นั้นมาซ่าก็เล่นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน และเป็นมิตร ไม่มีใครต้องกลัวโดนแกล้งอีกแล้ว ทุกคนเป็นเพื่อนรักกัน
จบนะคะเด็กๆค่ะ การแกล้งเพื่อนดีไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
ถ้าแกล้งเพื่อนจะไม่มีใครเล่นด้วยนะคะ ห้ามแกล้งเพื่อนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็คุณครูก็ จบ การเรียนการสอนแค่นี้นะคะ เด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ